7 พิกัดเที่ยวปูซาน จุดที่ 1 ค่ะ Busan Christmas Tree Festival ถนนนัมโพดง จุดที่ 2 ค่ะ หมู่บ้านวัฒนธรรมคัมชอน จุดที่ 3 ค่ะ เส้นทางรถไฟจิ๋ว จุดที่ 4 ค่ะ ไปเล่นหิมะที่ Eden Ski Resort จุดที่ 5 ค่ะ ชายหาดแอดึนแดแอฮึนแด จุดที่ 6 ค่ะ วัดแฮดงกงยุงซา จุดที่ 7 ค่ะ เดอะเบย์ 101 มาตามแม่อังมาดูเนาะว่าแต่ละจุดนะคะ ในโซนของปูซาน ปูซานก็อยู่ทางตอนใต้ของเกาหลีใต้นะคะ ทางตอนใต้ของเกาหลีใต้ เขามีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากนะคะนะสัญลักษณ์ของปูซานเวลาเราจะไปเที่ยวกับทริปทัวร์หรือจะมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์เนาะเอ้ยทุกคนคะนี่สัญลักษณ์ปูซานเห็นไหมคะ ก็จะเป็นบ้านหลังคาเป็นสีสันแบบนี้ บ้านหลังคาสีสันแบบนี้เนี่ยค่ะ คือสัญลักษณ์เวลาเห็นตรงนี้ปุ๊บเราจะรู้เลยที่นี่ปูซานแม่อังมีโปรแกรมปูซานนะคะ มีโปรแกรมปูซานนะคะ ราคาเริ่มต้น 17900 17,900 บาทนี่คือราคาเริ่มต้นนะคะ ถ้าเราไปช่วงติดวันหยุดมาดูราคากันอีกทีเนาะแต่ราคาเริ่มต้น 17900 ค่ะ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าไปเที่ยวที่ไหนบ้างเนาะวันนี้แม่อังจะมาแนะนำนะคะ แนะนำนะ 7.7 พิกัดนะในการไปเที่ยวปูซานน่าสนใจมากๆค่ะ ปูซาน ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งของ